เอาละทุกคนเราต้องพูดถึงชายคนนี้ เขามีผลต่อวงการขับสไตล์บ้านเราเป็นอย่างมาก เพื่อนเรียกเขาคุณอำนวย
อ๋อ ใครวะ
เต็มกราฟมึงเลยนะมึง
เขาคือสมทรงข้าวต้มโว้ย เอ้ยยิ้มใหญ่เลยดิเติมมาแล้วดิท่า และคอนเซ็ปต์ของเขา <laughs> ตรงรุ่นแต่ทำไมวุ่นวายวะอันนี้อยากจะรู้เหมือนกันเอ้ยที่เขาว่าตรงรุ่นเนี่ยจริงเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยมึงตบกูทำไมอ่ะ กูทำอะไรผิดแค่ถามว่าทำไมวุ่นวายแค่นั้นเอง
ตรงรุ่น ไม่วุ่นวาย ตรงรุ่นไม่วุ่นวายตรงรุ่นไม่วุ่นวายตรงรุ่นไม่วุ่นวายเว้ย
เออ มึงต้องตบหน้ากูขนาดนี้เลยเหรอ
ยางกูไอ้สัส